มาเล่นเกมกันก่อนไหมริกะที่รัก วางใจเถอะใช้เวลาไม่มากหรอก ก็แค่เกมตัวเลือก A หรือ B ง่ายๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวก่อนเลย สนุกใหญ่แล้วนะยายที่หยดคิวเลเน่บอกไม่ไหวแล้ว ตลกมากหรองี้ ฉากวีรชนช่วยสาวงามที่แสนตื่นตาตื่นใจกลับมาอีกครั้งแล้ว <laughs> น่ารักจังเลยร่างเมมเนี่ยฉันชอบร่างเมมที่สุดเลย
どうかしら。
ไม่จริงๆก็เป็นคิวเลเน่ร่างไหนก็ชอบทั้งนั้นแหละ ยังคิดว่าตัวเองจะทำอะไรได้อีกเหรอ พูดความทรงจำสีชมพูตัวน้อย
それ以外に私に立ち向武器はあるの？
นอกจากฝีปากกล้าแล้วเธอยังมีอาวุธอะไรที่จะใช้ต่อกรกับฉันได้อีกล่ะ อย่าดูถูกกันสิ
で魅力的なだけじゃなく。
เพราะนอกจากวัฒนศิลป์กับเสน่ห์แล้วปลุกริ้วคลื่นแห่งอดีตการแล้วเข้าลิกะ เอานี่ไป ถ่ายรูปเซลฟี่เลย ยามคับขันนี้เราไม่พูดมากหรอกแต่แบบอยากรู้ว่าจะตอบยังไง ถ่ายเธอเหรอจ๊ะตุงเงง ใช่ที่ไหนเล่า ก็ต้องเป็นคุณเอเวอร์ไนท์คนนั้นอยู่แล้วสิ เร็วๆไม่มีเวลาอธิบายแล้วเร็วๆ เก่งมาก จากนี้ไปก็ให้พวกเราจัดการเถอะ โอ้ขาวเหลือเกิน
シオへようこそ。
ยินดีต้อนรับสู่เอลิเซีย หมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมด้วยม่านราตรีนิรันดร์
これでこの記憶もあなたのものよ。
เจอกันอีกแล้วนะ ตัวฉันผู้ไร้เดียงสา ถึงจะรู้ว่าเธอชมฉันจากใจจริงก็เถอะนะ แต่ว่าคำว่าไร้เดียงสาเนี่ยขอคืนให้เธอแทนได้หรือเปล่าวะ คิดถึงเสียงหมาจังเลย
映してくれると思ってるんだから。
ดูสิ เธอเองก็ไร้เดียงสามากเหมือนกันนี่นา เอาแต่หวังว่ากระจกจะสะท้อนด้านที่สวยที่สุดเสมอเลย แต่เธอดันไม่ยอมเชื่อตัวเองที่อยู่ในกระจกซะงั้น
自分を信じてみたら？もしあなたが
ถ้าเอาแต่คิดจะแบกรับทุกอย่างแทนฉัน
うちのりに全てを背負ったら、
งั้นฉันก็คงได้กลายเป็นแจกันประดับที่ไม่มีวันได้ออกโรงสักทีนะสิ
うちはただの飾りになって永遠主役の座が回ってこなくなっちゃうでしょ。
โอ้ เอาจริงสิ่งที่มาร์ทพูดแบบถึงจะเป็นการคิดแบบไม่ต้องลึกซึ้ง แต่คำพูดมันก็คมคายดีเหมือนกันนะ มันเหมือนแบบแทนที่เราจะมองแต่แบบด้านที่สวยงามของตัวเอง ตัวเราก็ควรจะยอมรับแม้แต่ด้านที่แบบไม่สวยงามของตัวเองด้วยเหมือนกัน นั่นสินะ
わかっ
ฉันเข้าใจมันได้
なのか。
มาเซเว่นเธอจะคืนร่างให้ฉันแล้วใช่ไหม
あんたの記憶しか持たない。
ฉันมีแค่ความทรงจำของเธอ
でもあんたは、って、
ส่วนเธอก็เป็นฉัน ในแบบที่อยากให้โลกมองเห็นมาโดยตลอด
あたし会に見てほしい姿。
เอเวอร์ไนท์คือเก็บความทรงจำของมาร์ทไว้ ส่วนมาร์ทก็คือภาพสะท้อนที่เอเวอร์ไนท์อยากเป็น คือชีวิตที่มีอิสระจากเดิมใช่ไหมแค่ได้ยินคำพูดนี้จากปากเธอ
ってね。それだけで十分満足。
ฉันก็พอใจมากแล้วล่ะ เธอรู้มาตลอดงั้นสินะ
あんたとちゃんと話したいと思ったんだ。
แต่ฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าจะคุยเปิดอกกับเธอก่อน คนที่จะเคลียร์ตัวเองได้ก็มีแต่ตัวเองแหละนะ ขอโทษที่กลายเป็นอุปสรรคในการเดินทางของเธอนะ อย่าขอโทษเลยนะเอเวอร์ไนท์ เพราะว่าเธอก็ช่วยปกป้องน้องมาตลอดอะนะ เดิมทีพวกเราก็เป็นภายนอกและภายในที่สะท้อนในกระจกบานเดียวกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ดังนั้นเมื่อพวกเราบอกลากันแยกจากและกลับมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง เอเวอร์ไนท์ยิ้มแล้ว โอ้น้องมาร์ทยิ้มให้ด้วย
記憶はこれまで以上に。
ความทรงจำก็จะสวยงามยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ
美月か。
もちろん、うちだよ。久しぶり。
มีแววตาแล้ว
なの、おかえり。ただいま。
กลับมาแล้ว เป็นฉากที่สวยงามมาก ในที่สุดสามเหลี่ยมสุดแข็งแกร่งแห่งบุกเบิกแห่งแอสโตเอ็กซ์เพรสก็กลับมาแล้วว่า ในที่สุดก็ได้กลับมาคุยกับพวกเธอสักที นี่ไงเทพีพาวอัสดงมีอยู่จริงเธอกลับมาแล้ว น้องมาร์ทเธอเป็นคนปกป้องพวกเราสินะ เธอช่วยชีวิตพวกเราไว้มาร์ชจริงเหรอ งั้นก็เยี่ยมไปเลยนะ เราอุตส่าห์มาก่อนเธอแท้ๆ ทำไมเธอเองก็ ถ้าเป็นแบบนี้น้ำตามันจะหยุดไม่ไหวแล้วนะ ร้องไห้ออกมาเถอะยายชมพูเฮ้ยเห็นมาร์ทกับมาล่าเริงแบบนี้แล้วรู้สึกแบบนี่แหละยาย dumb girl ของพวกเรารู้สึกแบบเป็นภาพที่สวยงามมาก มันแบบตื้นตันในใจ ฉันกับริกะรู้อยู่แล้วว่า
この旅の間、
ในเส้นทางที่ผ่านมา
美月がずっとそばにいてくれたこと。
ได้คอยอยู่เคียงข้างพวกเรามาตลอด การบุกเบิกครั้งนี้
がいて初めて完成する。
ต้องมีเธอถึงจะสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่บุกเบิกอนาคตและกอบกู้โลกด้วยกันเท่านั้นแต่พวกเราจะต้องกลับไปที่รถไฟ
に列車に戻って次の駅に向かうんだ。
แล้วมุ่งหน้า สู่สถานีต่อไปพร้อมกันด้วย จริงกลับบ้านกันนะมาเซเว่น หลังจากเสร็จสิ้นการบุกเบิกครั้งนี้แล้ว เรามาจูงมือกลับบ้านด้วยกันเถอะนะ แปลว่าเราจะมีเธอไปเดินทางด้วยกันแล้วใช่ไหม แล้วฮิเมโกะจะตกใจไหมเนี่ย กลับบ้านทีกลายเป็น emo girl เลย